ตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม
มา เอฟ ซี เครื่องตัวที่สามมาแล้วครับ ลองดู ตัวที่สาม ผมผมขายไปสามเครื่องนี่สองเครื่องแล้วนี่เครื่องตัวที่สาม ครับ เครื่องเดียว สองเครื่องในกล่องเดียวมอเตอร์สองมอเตอร์ครับ เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยกวนเดี๋ยวผมจะเขย่ากับลูก สามจุดสอง ให้ดูนะครับเนี่ย ลูก สามจุดสอง ทางอีสานนะแล้วก็จานอุดดินน้ำมัน แบบนี้ เอาลองดูสักสิบสิบเปิดห้าเปิดครับฝาหนาๆครับฝานี้สวยนะครับเฉพาะฝานี่ก็สี่ร้อย สวยครับดู อ่ะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เราเขย่าให้ห้าทีก่อนนะให้มันจำลูกให้เครื่องนี้จำหลุมซะก่อน อ่ะดูนะครับ อย่าเพิ่งเล่นนะครับให้มันจำข้อมูลเข้าไปก่อน เอาเริ่มนะครับ เริ่มเลยนะ สองที มาละ สามต่ำสองต่ำห้าต่ำเครื่องค่อนข้างแม่นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่ลูกคู่มันก็หลอกนะครับลูกคู่ก็หลอกระวัง สองทีมีไหมห้าสามสองสามต่ำสองต่ำ สามต่ำสองต่ำ กักสามสองนี่พะโลเลยกับสามต่ำนะครับเอาดูหนึ่งทีถูกหนึ่งทีนะ เครื่องไม่ค่อยกวนไม่ค่อยกวนเห็นไหม ส่งมาอีกสองที สามต่ำ สามสอง สองต่ำห้าต่ำมาเล่นเนี่ยส่วนต่ำแหละ เอฟ ซี เอามีไหม ห้าสามสอง ห้าต่ำสองต่ำห้าต่ำ พะโล้เลยครับสองทีถูกสองทีแล้วนะ แล้ว เอฟ ซี ดู กวนไหมครับไม่กวนนะ อ่ะดูกวนไหมครับ ผมไม่ผมไม่ตั้งนะผมเขย่าไปเลย อันนี้เครื่องเงียบละเครื่องเงียบเราเล่นแดงแล้วครับเนี่ย นะครับ นะครับ กักสีเอาไว้เลย นะครับเล่นเลยสีเอานี่อย่างน้อยๆต้องมีแดง ไม่ใช่ว่าเครื่องเงียบแล้วท่านเป็นโต๊ะสี่สี่ต่ำเอียวต่ำอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเกิดมาเป็นสี่สี่สาม สี่สี่หกเสีย เอาดูนะครับเรากักสีเอาไว้เลยเกิดมันเป็นหกสี่เอียวเราก็เสียนะ น่ะเห็นไหมครับ สี่ต่ำเอียวต่ำ แดง เห็นไหมสามสามทีไม่ถูกไม่ผิดไม่พลาดสักทีเลยเห็นไหม เอาทีที่สี่ อันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวให้เครื่องนิ่งก่อน บางทีมันก็หายใจนะครับเครื่องนิ่งแล้วนะ เห็นไหมเงียบละ อ่า ทีหนึ่ง เครื่องนิ่งมากเลย ทีหนึ่งเล่นเลยครับกักสองเอี่ยวสี่สองเอี่ยวสี่ต่ำสองต่ำเอี่ยวต่ำ เนี่ย จัดหนักๆเลยครับตัวนี้ อ่ะมีไหม หกสามสอง สองต่ำมันให้เล่นเราเล่นสองต่ำเอี่ยวต่ำสี่ต่ำเป็นหกสามสองตัวนี้คือผิดผิดคือก็คือผิดนะนะ ครับ สี่ทีผิดหนึ่งทีห้าทีทีที่ห้า อ่ะ ทีที่ห้าเล่นอีก มันยังบอกว่าเล่นสี่เอี่ยว กักสองต่ำ เอี่ยวต่ำสองเอี่ยวอ่ะมีไหม สี่สองเอี่ยวเนี่ยมันให้เราเล่น นะ แม่นไหมครับเครื่อง สองต่ำ อืม เอาดูนะครับ หกที ผิดหนึ่งทีที่เจ็ด อ่าทีที่เจ็ดเนี่ยให้เล่นเราเล่นสี่เอี่ยวอีก ถ้าแดงมามันจะเงียบ มันจะเป็นใบไปเลยครับเนี่ย อ่ะเล่นแดงนะครับ อ่ะ สี่สี่เอี่ยวเป็นไงครับ เครื่องเงียบมันไม่ใช่นะครับเวลารถวิ่งผ่านมามันก็อะไร อยู่หน้าร้าน อ่ะทีที่แปด สั่นสองที สามสอง ห้าต่ำสองต่ำสามต่ำประมาณนี้ มีไหมดู เครื่องเห็นไหมนิ่งไหมครับนิ่งมากไหม อ่ะห้าต่ำ เป็นห้าห้าเอียว นี่ก็ถือว่ายังยังไม่ยังไม่ผิดโซนนะครับ เนี่ยครับเอาทีที่สิบ ลองดู ขยับให้ดูสิบทีนะครับให้ดูเป็นแนวทาง อ่ะสองที เนี่ยสองที เอาอีกสามต่ำสองต่ำห้าต่ำครับอ่ะ อ่ะ เป็นห้าสามสอง อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ มันให้เราเล่นแดงแหละ มีไหม กักสี่เอา มีห้าห้าสี่ มันจะค่อนข้างกวน เฉพาะลูกคู่ ลูกคู่จะเพี้ยนนะครับ เนี่ยห้าทีแล้วเนี่ย ห้าทีคือหกสองหกห้าเอียวหกสองเอียว เราไม่เล่นก็ได้ เห็นไหมครับ เอียวต่ำได้หกเอียวต่ำได้ห้านี่เราไม่เล่นก็ได้มัน น่ะเห็นไหม เราไม่เล่นก็ได้ อ่ะ อ่ะห้าทีอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ตัวเดิมแหละ แต่เราไม่เล่นก็ได้ อืมห้าสองเอี่ยวมันก็เป็นห้าสามสองนี่เราไม่เล่นนะครับคือผม ไม่ใช่ว่าผมจะให้ถูกบังคับให้พูดไปถูกทุกตัวนะ คือท่านจะ คอยคอยแทง คอยแทงอย่างนี้ก็ได้สองทีทีหนึ่งหรือไม่สั่นอย่างนี้ก็ได้ เล่นเป็นโซนก็ได้ อ่าสี่ที อันนี้ สี่ห้าหกอันนี้คือ ยังไงก็โซนสูงแน่ๆ แล้วเล่นได้ครับถ้าไม่ใช่ตอง ถ้าไม่ใช่ตองเอี่ยวตองสองตองสามเนี่ยเราเล่นได้ครับ เราก็ขึ้นเสียหกเลย เห็นไหม เป็นไงครับ ผมจะเขย่าไปจนถึงสิบนาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาแค่สิบนาทีผมจะ ลงในเพจนะครับ ลองดูไปเรื่อยๆแล้วท่าน ดูแล้วตัดสินใจได้หรือไม่ยังไงก็คอมเมนต์ต้องคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับเพราะว่าผมเขย่าให้ดู ให้ให้เป็นแนวทางแล้วก็เครื่องผม ไม่มีไม่กวนเข้ามาใหม่ตัวนี้แพงนะครับผมบอกเลยตัวนี้แพงเอาดู อ่าสองที ครับ สามต่ำสองต่ำห้าสามสอง จะจะค่าต่ำนี้มันเสียอยู่แล้วเนี่ย เครื่องส่งมาอย่างเงี้ยเราโยนห้าต่ำไปเลย ห้าสามสองเนี่ยดูเปิดดูมันมีไหม เนี่ย ห้าสามสองห้าต่ำห้ามันนี่มันเป็นห้าสองเอียวเนี่ยจะให้ถูกถึงสามเปิดเลยเลยสามตัวเลยครับ อย่างนี้ผมก็ว่าจุกๆแล้วนะเนี่ยอ้าวเก้านาทียี่สิบสองวิอ้าวไปอีก แล้วอีกสองเปิด อ้าวสี่ที นี่สี่ทีก็สี่ห้าหก ผมจะบอกให้ผมรีวิวคือผิดคือถูกผิดถูกคือถูกนะครับไม่ใช่ว่าผมเอาฝาใส่ไปครอบแล้วกดรีโมทใส่เป็นจังหวะไม่ใช่นะเอาดู อืม ถูกอีก สี่ทีสี่ห้าหกหกสูงหกห้าหกสูงนี่โป๊ะเลย ครับ เดี๋ยวทีละอ่ะสิบนาทีเอาลองดูทีนี้ครับสุดท้ายละ สามที เอามีไหม หกห้าสามสามสี่ห้ามีไหม เอาดูนะครับนี่สามที แม่นไวเครื่องนี้ สุดยอดเลย เออไม่กวนด้วยเห็นไหม อันนี้ตัวใครตัวมัน ขอลาถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่าสวัสดีครับไปแล้วครับ